สำหรับบ้านใครที่น้ำท่วมนะครับย้ายมาอยู่หลังนี้ก่อนก็ได้นะครับหลังนี้80 ตารางวานะครับ 2,990,000 บาทเท่านั้น มีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับแล้วก็มีที่จอดรถ2คันด้านหน้ามีพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟจุดเด่นของหลังนี้คือเป็นบ้านชั้นเดียวขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็มีจัดสวนแล้วบางส่วนนะครับภายในก็มีปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับร่มรื่นเลยทีเดียว ตัวที่ตั้งนะครับอยู่ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่โซนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับคุณผู้ชม เนื้อที่80ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอย120ตารางเมตรนะฮะอันนี้ยังไม่รวมโรงจอดรถแล้วก็ระเบียงตรงบ่อปลาตรงนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคุณผู้ชมยังมีมุมนั่งเล่นนะครับโดยเฉพาะตัวน้ำตกบ่อปลาคาร์ฟตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ชีวิต อยู่จุดนี้ในช่วงกลางวันได้ทั้งวันเลยนะครับทุกคน เป็นบ้านที่พร้อมอยู่นะครับมีทั้งเตียงที่นอนโซฟาต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านที่กำลังหนีน้ำท่วมอยู่นะครับหรืออยากจะ ดูบ้านที่น้ำไม่ท่วมขนาดไม่ใหญ่นะฮะหลังนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ให้ได้ดูกันได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นตัวบ้านยังยกสูงขึ้นมานะครับราวๆประมาณ 60-70 เซนนะครับภายในก็จะเป็นตัวโถงรับแขกใหญ่ๆเลยนะฮะมีชุดโซฟาให้เรียบร้อยนะครับ เลยจากตัวโรงพยาบาลแม่ออนไปประมาณ4โลกว่านะวิ่งถนนเส้น1317ได้ นี่เป็นมุมในบ้านนะครับ ภายในบ้านก็จะมีเครื่องปรับอากาศแล้วทั้งหมด3ตัวนะฮะ ในส่วนของห้องนอนต่างๆก็จะมีชุดเฟอร์ไว้ครบนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับบ้านหลังไม่ใหญ่นะฮะอยู่กันสบาย ห้องนี้ก็จะมีชุด built-in ต่างๆ ไว้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เลยมาตรงนี้ยังมีประตูอีกบานหนึ่งนะครับสามารถเดินลงไป ด้านหน้ามุมนี้ได้นะฮะอาจจะเป็นมุมพักผ่อนนะครับมุม นั่งทำงานได้อีกเช่นกัน มุมนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ซึ่งจะเชื่อมเข้าหากับตัวห้องน้ำนะฮะอยู่ติดๆกันเลย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นนะบ้านไซส์2ล้านกว่าที่จะมี ห้องนอนที่ built-in ครบขนาดนี้นะครับแล้วก็มีห้องแต่งตัวแยกไว้ต่างหากนะปกติเรามักจะเจอไซส์ บ้านประมาณ 7-8 ล้านจนถึง10กว่าล้านนะครับการตกแต่งลักษณะห้องแบบนี้นะฮะ สำหรับห้องต่อมานะครับ อันนี้ก็จะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะฮะ ห้องนอนที่2ของเรานะครับทุกคน เลยมาด้านนี้นะครับอันนี้เป็นมุมครัวนะฮะ ห้องครัวก็มีชุดตู้ built-in นะสวยๆเลยนะครับ ใช้ทำครัวได้สบายๆนะฮะ พื้นที่ซักล้างต่างๆนะจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เนี่ยมุมนี้เราเดินขึ้นมาจากตรง โรงจอดรถได้นะครับ โรงจอดรถเขากว้างนะครับทุกคน ฉุกเฉินชั่วคราวเนาะซื้อบ้านหลบก่อนนะครับหลบน้ำท่วมนะทุกคน อันนี้เป็นห้องนอนที่3นะครับห้องนี้เราปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะครับ แต่ชุดเตียงต่างๆเขามีให้แค่2ห้องนะครับ สำหรับห้องน้ำนี้ก็ใช้ร่วมกันนะฮะราคาดีนะครับ 2,990,000 บาทเท่านั้นสนใจนัดชมได้ทุกวันนะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับหลังนี้80 ตารางวา120 ตารางเมตรนะครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ